ฝรั่ง
สวัสดีครับคุณยายคำพูนครับวันนี้หมอเก่งเอาข้าวโพดเพียวไว้ภูมโนมาฝากคุณยายแล้วก็นี่ครับนี่ เอา
อ๋อข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ฝรั่ง
ข้าวต้มฝรั่งข้าวต้มเวียดนามนะครับตรุษจีนนี่ข้าวต้มโอ
อ๋อข้าวต้ม ตุ๊จีน
ย ไหนลองปอกกินดูสิครับข้าวโพดเราเป็นยังไงครับข้าวโพดเรา โอ้โหแม่ใหญ่ข้าวโพดอะไรนี่ครับ
ข้าวโพดอัน ญี่ปุ่นนะจ๊ะ
ไหนโชว์ขึ้นหน่อยครับโชว์ขึ้นหน่อยโอ้ยฟันสวยเลยนะนี่แม่ใหญ่กินสดเลยนะครับกินสดนะครับข้าวโพดเพียวไว้นะครับกินได้เลยครับ
ข้าวโพดญี่ปุ่นข้าวโพด หมอแกงนี่นะคะเด้อพี่น้องฟังไป
โอ้ ยแขวมันง่ายมลีเนาะยายเนาะปุ่นนะมันมีแขวแม่งเลยมันมีฟันหลอเลยปุ่นนะ
โอ้ ยงาม ไม่ฟันหลอเลย
แม่ใหญ่แล้วฟันหลอสิกินได้บ่เนาะ
จะไม่ไง จะไม่ไงแหละฟันหลอกินบ่ได้
โอ้ยก็ค่อยแกะกินทีละเม็ดเอากระไดเด้อแม่ใหญ่เด้อลองกัดบังดูกัดได้บ่นี่
จ้ากัดกินทีละเม็ดนั่นแหละ
กินทีละเม็ด โอ้ย
โอ้ยหวาน
น้ำสด
หวานหวาน
นมสดเลยได้ไหมใหญ่เด้อนี่ข้าวโพดนมสดเพียวไว้ภูมโน โอ้ยใส่ละ ใส่ละได้กินอยู่บ่ละนี่
ให้กินยังนี่
โอ้เป็นยังไงรสชาติมันครับ
หวานหอม หวานหอมนะคะ หวานกรอบ บางแหน่พี่น้องฟังไป ข้าวโพดจังไดจะมางามกระดอแท้
หลังจากเราให้ของฝากคุณยายคำพูนแล้วนะครับหมอเก่งก็พามาชม ผลงานนะครับผลงานที่ไร่หมอเก่งนะครับนี่ฮะ วันนี้เราทำการสะสางตัดใบตัดหน่อออกแล้วนะครับนี่ฮะ ต้นกล้วยน้ำว้าครับ เราทำการเลี้ยง หน่อไว้ครับเราจะเลี้ยงไว้แต่หน่อ ต้นแม่ครับอันนี้คือต้นแม่นะครับเราปลูกตอนวันเข้าพรรษานะครับ ต้นแม่เราจะเลี้ยงไว้แล้วก็เราจะตัดชิดใบเลยนะครับตัดใบที่ มันแก่มันเหี่ยวออกไปแบบนี้ครับเราจะเหลือไว้8 ถึง 10 ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เหลือไว้8ใบนะครับส่วนต้นนะครับ ต้นลูกมันนะครับ หน่อลูกมันนะครับเราก็จะทำการตัดออกครับนี่ฮะตัดเลี้ยงไว้ครับออกครับ วัตถุประสงค์หลักก็ ให้ต้นนี้ครับมันเติบโตนะครับ ดูบรรยากาศสิครับร่มรื่นสวยงามมากเลยนะครับ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเห็นไหมครับ เราทำการเคลียร์พื้นที่แดดก็ส่องเข้าสู่พื้นใต้ดินได้นะครับก็ เป็นการฆ่าเชื้อไว้นะครับเราก็มีหนองน้ำตรงนี้นะ ตรงนี้หมอเก่งแผนว่าจะปลูกเป็นบัวกระด้งนะครับบัวกระด้งตรงนี้ครับ แล้วก็โคนต้นส้มต้นกล้วยนี้หมอเก่งก็ทำการปลูกต้นส้มโอไปนะครับนี่ครับถือต้นส้มโอนะครับพาชมดูบรรยากาศนะครับต้นกล้วยนะครับหลังจากเราทำการ ตัดแต่งกิ่งใบนะครับทำความสะอาดโคนต้นนะครับให้เรียบร้อยครับอันนี้คือเฟสแรกนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับขนาดแดดร้อนกล้วยเราก็ยังเขียวสวยงามนะครับทุกอย่างเราปลูกแบบออร์แกนิกอินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะครับเราก็ปลูกเสริม ด้วยต้นมะละกอนี่ฮะ ข้อดีของการคัดเลือกที่เป็นต้นกระเทยครับลูกดกเต็มต้นเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือต้นกระเทยนะครับลูกดกเต็มต้นต้นกระเทยเหมือนกันครับ
นี่ก็เป็นเลยนะครับ
นี่ฮะมะละกอต้นกระเทยครับลูกเรียวยาวนะครับดกเต็มต้นเลยนะครับการปลูกเสริมนะครับนี่ฮะระหว่างร่องตรงกลางก็ปลูกกล้วยไปครับเราให้คอนเซปต์ว่าเราจะปลูกแค่วันละ10ต้นนะครับปลูกแบบ
ก็ครับ
DCA ลงทุนแบบสม่ำเสมอนะครับดูแลแบบสม่ำเสมอ ใต้โคนนี้เราก็ปลูกต้นฟักทองนะครับนี่ฮะครับบรรดาต้นกล้วยเราปลูกไว้เขียวสดงดงามมากเลยนะครับ เราก็มีร่องน้ำครับ ชมดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับนี่ครับโอ้โห ใครๆก็ว่ามันปลูกไม่ได้หรอกครับนี่ฮะหมอเก่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ต้นกล้วยสวยๆนะครับขนาดเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับเห็นไหมครับ ต้นสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับเราใส่กบโคนด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ครับบรรยากาศต้นกล้วยริมคลองนะครับ
นี่นะครับ
โคกหนองนานี้เฟส1นะครับเฟสแรกเท่านั้นนะครับ เฟส2ก็กำลังที่จะสวยงามนะครับเฟส2มาเริ่มทำได้ประมาณ20วันนะครับ หมอเก่งพามาดูกล้วยอายุ8เดือนนะครับ8เดือนหลังจากปลูกเราปลูกวันตอนวันเข้าพรรษานะครับ นี่ครับผลปรากฏว่า ผ่านไป8เดือนนะครับ เริ่มที่จะแทงปีเรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหมครับต้นนี้ครับ แทงปีแล้วครับกล้วย8เดือนนะครับถ้ากล้วยสมบูรณ์เติบโตตามอายุไขนะครับ อายุการเติบโตมันก็ แทงปีเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ก็นู่นสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวหมอเก่งพาเดินชมดูนะครับ บรรยากาศกล้วยอายุ8เดือนนะครับ แทงปีไว้เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ นี่แหละครับต้นกล้วยที่แทงปีครับ นี่ไงครับ สวยงามมากเลยนะครับอันนี้เรา ไม่ได้ ตัดหน่อทิ้งนะครับเราเอาเหลือไว้หมดเลยนะฮะ ก็มาดูเปรียบเทียบกันนะครับตรงแถวนี้ เราทำการไว้ หน่อลูกทุกต้นเลยนะครับไม่ได้ตัดเลี้ยงไว้ครับ นี่ครับต้นนี้ก็แทงปีเรียบร้อยครับ อายุ8เดือนนะครับเห็นไหมครับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับ ร่มรื่นสวยงามนะครับข้างล่างแล้วก็เตรียมแปลงที่จะทำนาในฤดู นาต่อไปนะครับ กล้วย เนี้ย กล้วยเล็บมือนางก็แทงปีเรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำว้าเตี้ยครับต้นบวบๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้านะครับโซนนั้นเราปลูกเพิ่มไปนะครับเราก็ทยอยทำไปนะครับ แถวระหว่างต้นกล้วยหมอเก่งทำการปลูกต้นมะพร้าวไปนะครับอายุ8 เดือนเหมือนกันครับต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่ตายนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มต้นกล้วยนะครับ กล้วยบังแสงแดดทำให้เกิดการเติบโตต้นยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับนี่ฮะต้น มะพร้าวนะครับอายุ8 เดือนนะครับหมอเก่งปลูกไว้ตรงนี้ครับ10 ต้นนะครับ ดูลักษณะของใบก็ เรา ก็หมอเก่งก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะใบสวยงามอยู่นะครับไม่ได้มีแมลง มีอะไรมากัดกินใบเลยนะครับมะพร้าวครับมาดูอีกต้นหนึ่งสิครับเป็นไงบ้างครับ ระบบน้ำเราก็ให้ระบบท่อ PE นะฮะ ต้นนี้น่าจะโดนแดดอยู่นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใบเหี่ยวแห้งนิดนึงครับไม่เป็นไรครับนี่ฮะ ต้นมะพร้าวนะครับปลูกยาวไปนู่นเลยครับส่วนระหว่างแถวนี้นะครับนี่ฮะพืชพระเอกเรานะครับวัตถุหลักก็คือจะปลูกต้น ส้มโอนะฮะพันธุ์ขาวแตงกวานะครับนี่ครับแถวบนหมอเก่งทำการปลูกต้น ส้มโอปรากฏว่าใบสวยงามมากเลยนะครับไม่ได้มีศัตรูไม่ได้มีแมลงอะไรนะครับ ฤดูนี้หน้านี้ก็การเติบโตถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากเลยนะครับส้มโอลมเย็นสบายๆเลยนะครับอันนี้มะพร้าวอายุ1 ปีพอดีนะฮะ ใบสวยงามมากเลยครับเราทำการ รดน้ำตลอดเวลาเลยนะครับส่วนแถวนี้ก็คือเป็นกล้วยอายุ1 ปีพอดีนะครับทำการออกเครือไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ หอมทองตรงนี้ครับ นี่ครับบรรดาน้องกล้วยอายุ1 ปีนะครับ1 ปีพอดีครับ กล้วยหอมทองอันนั้นก็หอมทอง เดี๋ยวหมอเก่งพามาดูใกล้ๆนะครับอันนี้เราค้ำไว้นะครับเนื่องจากปลูกไว้ตรงนี้ต้นมันเอ็นนิดนึงครับนี่ฮะ อันนี้ก็หอมทองนะครับตอนนั้นน้ำว้าครับทำการแทงปลีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับบรรดากล้วยนะครับแทงปลีสวยงามมากเลยครับ ไม่ใช่แทงปลีครับออกเครือเรียบร้อยครับนี่ฮะเห็นไหมครับหอมทองออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะครับคาดว่าก็อีกประมาณ30 วันนะครับ30 วันน่าจะได้กินนะครับหอมทอง2 เครือนะฮะ2หวีนะฮะ2 เครือครับ3 เครือนี้ฮะ3 เครือ4 เครือนี้ฮะอันนี้ก็เพิ่งแทงปลีไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำว้านะครับ น้ำว้าก็ได้ประมาณ9 หวีครับก็ถือว่าผ่านมาตรฐานครับเราพอใจครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น หอมทองนะครับ นี่ฮะในประมาณ 4-5 หวีครับก็ผ่านมาตรฐานแล้วครับ5 หวีก็ถือว่าพอใจครับยังเห็ดยังนี่เนาะ
โอ้ย หมอลาสั้นเพิ่นผ้าเฮ็ด น้ำหยศ
ไม่ยังเฮ็ดเองเลยบ่นี่นะว่างสายน้ำยศเองเลยนี่
เฮ็ดเองตัวค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยพุ่นน่ะโอ้ยค่อยๆเฮ็ดเด้อค่อยๆเฮ็ดเด้อนี่เอาที่ปลูกเพิ่มอีกเนาะมื้อนี้เนาะที่ปลูกกล้วยมื้อนี้เอาบักสีดาพันธุ์กิมจูมาด้วยนะครับ15ต้น
นี่จะหนังนี่น้ำ ปูนน่ะ
แล้วก็ส้มโอด้วยทับทิมสยาม1ต้นส้มโอ ขาวแตงกวา3ต้นไผ่กิมซุง1ต้นแล้วก็กล้วยหักมุกด้วย3ต้นนะโอ้ยวันนี้เราจะมาปลูกกล้วยกันครับอาทิตย์ละ10ต้น20ต้นเลยวันนี้อ้าวจัดไปเลยไม่ใหญ่
พูดนะ นะ
อ้าวสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อ้าว สุดยอดเลย
ค่อยๆลากมาครับค่อยๆลากมาเราจะวางน้ำหยดกันนะครับเดี๋ยวติดตามผลงานได้เลย
เพิ่นพาเฮ็ดอันน้ำหยดโอ้ยอันซ่อนเด้จังว่าอันซ่อนหลานพาเฮ็ดสิมีอยากมีกินบัดนี้ล่ะ แต่กี้อึดอยากอึดกินเด้กล้วยบ่มีกินเด้ บัดนี้สิบ่อึดอยากอึดกินตัว เพิ่นพาเฮ็ด
ครับคือฝรั่งกิมจูนะครับที่เราเตรียมที่จะปลูกวันนี้นะครับมีฝรั่งกิมจูนะฮะไผ่กิมซุงนะครับแล้วก็ต้นส้มโอทับทิมสยามนะครับแล้วก็ขาวแตงกวานะครับเราทำการเจาะรูน้ำท่อพีแล้วครับดูสิครับน้ำพุ่งโอ้โห ไม่งามก็ให้มันรู้ไปครับนู่นแหละครับนี่ครับเราจะปลูกรอบหนองนี้เลยนะครับเป็นการวางระบบท่อพีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับนี่ฮะ ยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ครับน้ำพุ่ง ทันใจมากเลยนะครับนี่ฮะฝีมือแม่ใหญ่กับคุณยายกีนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ